สวัสดีครับพบกับผมกันโชคกำเนิดเพชรในรายการโหนกระสวยครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณเปิ้ลครับคุณเปิ้ลครับคุณเปิ้ลรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับการที่มีการแบนคุณเปิ้ลในงาน bangkokpride บ้างครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยเหลือเปิ้ลเอาไว้ไม่ให้เปิ้ลต้องไปงานนี้
อ๋อสรุปว่าคุณเปิ้ลไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับการที่มีการโดนแบนกรณีนี้ถูกไหมครับ
เปิ้ลจะไปทำไม งานที่มีเจ้าภาพงาน เป็นตระกูลที่
ที่เอ่อที่ที่อะไรครับ
รัฐบาลต้องเข้าไปทำรัฐประหาร เพราะว่าเงินมันเหลือในคลังศูนย์บาทแล้วอะ คุณสร้างหนี้ไว้ แปดหมื่นสี่พัน ล้าน ตอนนี้รัฐบาลต้องจ่ายหนี้ข้าวของคุณอะชาวนาที่ผูกคอตายไปอะ รัฐบาลต้องมาแบกรับภาระเดือนละสามหมื่นล้านเนี่ยมันใช่หน้าที่ของพวกเราไหม ที่เปิ้ลจะต้องไปนั่ง support เขาอะ
โอ้โหคุณเปิ้ล support สามหมื่นล้านเลยเหรอครับ
อย่าเป็นอัลไซเมอร์ค่ะจำกันให้ได้
โอเคครับคุณเปิ้ลครับอ่าเราเรากลับมาเรื่องเดิมดีกว่าครับเอ่อสาเหตุจากการโดนแบนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรครับ
ก่อนหน้านั้นพี่เพิ่งออกมาสนับสนุนนโยบายของบิ๊กตู่ ไม่ใช่บิ๊กตู่ของลุงตู่ค่ะ
ลุงตู่คือลุงตู่ที่เป็นนายกรักษาการอยู่ตอนนี้ถูกไหมครับ
ลุงตู่ก็เป็นอบตเป็นเป็นชาวบ้านเหมือนเปิ้ลเนี่ยแหละค่ะ
ลุงตู่ที่เป็นอบตใช่ไหมครับไม่ไม่ใช่ลุงตู่ที่เป็นนายกนะครับเอาเอางี้นะครับสอบถามเพิ่มเติมครับเรื่องเนี้ยมันมาจากเรื่องของกทมไม่ใช่เหรอครับ
คุณชัชชาติเขาเคยอยู่พรรคไหน มันมันเป็นคำถามเด็กอนุบาลที่ไม่น่ามาจะมาถามเปิ้ลด้วยซ้ำไป
อ่าให้โอกาสคุณเปิ้ลพูดครับคุณเปิ้ลอยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมครับ
เอาเป็นว่าเปิ้ลอ่ะไม่อยากตอบคำถามพวกนี้ต่อไปแล้วเปิ้ลคิดว่าทุกคนก็คงได้รับข้อมูลดีแล้วแล้วก็อีกอย่างที่เปิ้ลไม่ได้อยากจะตอบเพราะว่าเปิ้ลเองไม่ได้เป็นหุ้นสื่อ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับผลิตภัณฑ์ไลโคครับผลิตภัณฑ์กำจัดหนอนชาเขียวในประเทศไทยนะครับแล้วพบกันใหม่ในรายการโหนกระสวยผมกันโชคกำเนิดเพชรสวัสดีครับ